สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้พี่หวานใจสามารถตำผ้าตำบักหุ่งหรือตำส้มบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะตำปูปลาร้านะคะพริกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหน่วยเจ็ดหน่วย แต่ว่ากะเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็กระเทียมหนึ่งกลีบนะคะโขลกไปเลยค่ะ บ่ต้องเอาแหลกหลายพอบุบๆถั่วค่ะใส่ตำใส่ถั่วนำเนาะค่ะเนาะ ผสมผสานถั่วนี่ต้องตำให้ ให้บุบแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าให้มันได้เข้าเครื่อง ฟังเสียงครกเด้อค่ะเด้อ ถั่วนี่ถ้าบ่แตกมันจะบ่รสชาติของ น้ำปลาร้ามันจะบ่เข้าก็ต้องตำให้ มันแบบบุบๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะจะได้เข้าพริกเข้าเกลือเนาะ โอเคต่อไปก็ มะนาว ใส่มะนาวไปเลย เนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวๆแหน่จักหน่อยก็แซ่บ มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมากินตำบักหุ่งนำ ใส่มะเขือเทศเด้อค่ะเด้อมือนี่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อมะเขือเทศมะนาวก่อนจะใส่ก็ล้างเรียบร้อยนะคะ นี่นี่ไปเลย ปูค่ะ มีปูนำเด้อค่ะปูดอง ปูอันนี้ปูจากเยอรมันเลยค่ะน้องสาวน้องพัชชีส่งมาจากเยอรมันให้ ใส่ไปเลยค่ะใส่ไปยั่วไปเลยเป็นตาแซ่บตาแซ่บโอ้ย กินฮอดบ้านเด้นะ ตำไปแล้วยวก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  น้ำลายไหลบ่ค่ะน้ำลายไหลบ่ ต่อมากับน้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่มันจะมีหลายยี่ห้อร่วมกันนะคะเพราะบางยี่ห้อก็เข้มบางยี่ห้อก็หวานบางยี่ห้อก็จางเอาไปเอามาเทผสมกันไปเลย ได้ออกมารสชาติแบบเออ เป็นตาแซ่บตาแซ่บโอเคนะคะปลาร้าใส่ ต่อมากับเส้นบักหุ่งเส้นบักหุ่งเฮานะคะเนาะเบิ่งเด้อฝานเองเด้อค่ะมะละกอนี่ก็สับเอง บ่ได้ใช้มีดขูดเอามีดสับสับสับแล้วก็ ฝานฝานซอยๆเอาภาษาอีสานเฮาก็เอิ้น ฝานบักหุ่งเนาะค่ะเนาะฝักบักหุ่งตำ ใส่มือบ่บ่เอาอัน มีดขูดเพราะว่ารสชาติมัน บ่แซ่บ ประมาณนี้ล่ะค่ะส้มตำบ่มีหยังหลาย ส่ำนี้ก็แซ่บได้ เค็มจางซิมเอาเนาะค่ะเนาะ ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงครกอะ ชิมก่อนนะคะ หืม ซิมตอนเดียวมันจะไปได้รสชาติยังต้องซิมหลายๆเส้นซะเนาะ อืมอืม โอเคเดี๋ยว เติมน้ำปลาร้าจักน้อยหนึ่งสังเกตด้วยค่ะพี่หวานใจไม่ได้ใส่ผงชูรสแล้วเนี่ย เพราะว่า คิดว่าอยู่ในน้ำปลาร้ามันก็มีผงชูรสมีหยังเติมมาอยู่แล้ว บ่ต้องใส่ให้มันยุ่งยากเลย เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ประมาณนี้แหละค่ะไม่ต้องเอาพิธีรีตองหลายเอาที่เฮาแซ่บเนาะค่ะ ปรุงรสชาติตามที่เฮามี มาเทเลยค่ะ อุ๊ย <laughs> โอเคเนาะ เตรียมจานไว้แล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหม ใส่ไปแล้วเอามา ดูนะคะจะเทเลย จานก็เตรียมรอไว้แล้วนะคะ ใส่ไปเลย โอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมากินตำบักหุ่งนำพี่หวานใจมาเด้อค่ะ เดี๋ยวก็จะไปกินเนาะค่ะน้องหิวหิวค่ะเลิกงานมาหิวข้าวมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมากินตำบักหุ่งนำมาเด้ออีแม่เอ้ยบานนี้แซ่บหลาย